เรทดอกเบี้ย 2.79 เนาะที่มีอยู่แล้วออกรถ0
ใช่ค่ะ
บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายถูกไหม
ใช่
สวัสดีผู้ชมกันดีกว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้
พบกับ
พบกับ
ตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ก็วันนี้พบกับกวางนะคะ แล้วก็
สายค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Fast Auto Show นะคะ ปี 2022 ที่ไบเทคบางนาค่ะ
ค่ะ
ก็
ภายในงานเนาะ
ที่ ฮอไหนมั่ง
102 และ 103
ใช่ค่ะ
งานนี้เป็นงานเกี่ยวกับรถมือสองและรถมือหนึ่งเนาะใช่
ใช่ค่ะ
รถมือสองในที่นี้ก็คือจะเป็นรถที่มีการันตี
ใช่ค่ะ
ในคุณภาพของอาจารย์พัฒนาเดชนะคะแล้วก็มีการซื้อหรือว่าจัดไฟแนนซ์ภายในงานสามารถรับรถขับไปได้เลย
ใช่ค่ะจริงๆก็
หรือถ้าไปตรวจสอบเจอรถ
ถ้าเกิดตรวจสอบเจอนะคะ
อ๋อ
ก็มีการคืนเงิน มีการรับซื้อคืน
ใช่จริงๆแล้วของเรามีมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าด้วยความพิเศษกว่านั้นก็คือโปรโมชั่นภายในงานนะคะสามารถเอามายื่นเรื่องกับเราได้เราจะให้โปรโมชั่นเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ เนาะ
ใช่แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกกวางเห็นแอบลุ้นอะไรนะ
เนาะก็กิจกรรมภายในงาน Fast Auto Show นะคะ ซื้อรถลุ้นบัตรเติมน้ำมันค่ะ มูลค่า 100,000 บาท หรือว่าจะเป็นบัตรเติมน้ำมันของ PTT Station นะคะ
ใช่
1,000 บาทจำนวน 5 รางวัลค่ะแล้ว
แล้วก็มีของลุ้นมากมายเลยมีนาฬิกามีถังมีเครื่องดูดฝุ่นของได่สันเนาะที่เขามีมาทุกปีอยู่แล้ว
ใช ใช่ค่ะ
ใช่อัน
ก็เอาบัตรเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาใบจองมาชิงโช่คนะคะ
ใช ค่ะงานนี้เข้าฟรีตลอดเนาะมีวันที่ 6 ถึง
ใช่ค่ะ
10 กรกฎาคม 2565
ใช่
ใช่ทางนี้จริงๆแล้วเราอ่ะมาทุกปีถูกไหมแต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยขอพักไป1 ปีก่อนดีกว่าเนาะ
เนาะแต่ก็ไม่ต้องห่วงเนาะเรื่องข้อเสนอเรื่องดอกเบี้ยเราก็เหมือนกับทางโชว์เหมือนกับทางงานที่นี่เลย
ใช่ ใช่ ใช่คือเราให้ได้เหมือนกันเลยเรทดอกเบี้ยเท่ากันพิเศษกว่าอะไรกว่า
ค่ะ
<laughs> พิเศษกว่าอันนี้แอบอุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนดีกว่า
อยากรู้ก็ไปดูอันหน้าเพจเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมภายในงานกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะไป
แอบร้อนนิดนึง <laughs> ร้อนส่วนตัวเอง <laughs> แม่งานของงาน Fast Auto Show ส่วนมากจะเป็นกรุงศรีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ที่นี่นะคะคือสามารถจัดแล้วก็รู้ผลภายใน1 วันเนาะ
ใช่ค่ะ
สามารถเลื่อนรถออกไปได้เลยแถมยังมีการันตีที่ว่ารถคุณภาพไม่ดีหรือว่าไมล์ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขายินดีคืนเงินให้
จริงๆใช่ค่ะ
กับสโลแกนที่ว่าเลือกรถที่ชอบ
เลือกรถที่ใช่ถอยคันที่ชอบ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูงานกันว่าจะมีโชว์รูมไหนเต็นท์ไหนมาบ้าง
ใช่ค่ะ
เต็นท์แรกก็เลย DDS
ดาศรีนครินทร์นู่
ค่ะทำไมต้องโชว์ปีนี้มาด้วย
มีดาศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็จะ มีรถเศรษฐี Premium Used ค่ะ
ใช่
มี Best Service NBP
ใช่ ตรงนี้จะอยู่ส่วนมากศรีนครินทร์เนาะ
ฮะ ใช่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเวิร์กเป็นเวิร์กของศรีนครินทร์ทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วก็มีโชว์รูมใหม่ที่เพิ่งมาก็คือ Car 24
ใช่ค่ะ มี Car 24 เข้ามาด้วย
ใช่ อุ้ยกวางรถเศรษฐี
ทางด้านหลังเลย อืม
เศรษฐีจริง
นี่ค่ะ รถเศรษฐีนะคะ รู้วงเงินใน 3 นาที ฟรีพร้อม
ๆพร้อมอะไร
กับกรุงศรีออโต้คาร์นะคะ
ใช่
พร้อมสตาร์ทออกเลย
บอกแล้วคือแม่งานที่นี่คือกรุงศรี
ใช
กรุงศรีนี่เขามีหลักๆก็คือไม่เช็คเครดิตลูกค้าอ่ะไม่ใช่
่ ไม่เช็ค
ไม่เช็ค
ภาระหนี้
ภาระหนี้ที่ไม่ใช่ของกรุงศรี
ใช่จริงๆ แล้วบัตรประชาชนใบเดียวก็เราสามารถรู้เครดิตตัวเองได้เลย่นะ
ใช
เอกสารครบตรวจสอบได้ก็ภายในวันเลยสามารถนัดรับรถกันได้เลย
ใช่ คือโอเคเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า
ค่ะ
ปีนี้ไม่มีพิตตี้สาวสวยเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปเป็นพิตตู้ให้ <laughs> ปีที่แล้วมีสุวิทย์เนาะปีนี้เฮียสุวิทย์น่าจะไม่ได้มา
ค่ะ แต่ว่ามีคาดีชัวโอเคใช่ไหม
ใช่
คาดีชัวโอเคเข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีก2เต็นท์ด้านหน้า2โชว์รูมด้านหน้า เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ดู NBP บูธยังใหญ่เหมือนเดิม
ใช
ยังจัดเหมือนเดิม่ อันนี้เป็น Best Service ทางด้านซ้ายเนาะ
ค่ะ ก็รถทุกคันในงานนะคะ สวยมากๆเลย สวยจริงๆเนาะแล้วก็การันตีโดยอาจารย์พัฒนาเดช
ใช่
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดเราออกรถไป แล้วเราเห็นว่าแล้วเราไปตรวจสอบรถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือจมน้ำเนี่ยก็คือรับซื้อคืนเงินให้
ใช่ จริงๆแล้วของเรามีมาตั้งนานแล้วเนาะมีการันตีว่าไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลง
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบเจอยินดีคืนเงิน 100%
ใช่ค่ะ
หรือไม่อย่างนั้นลูกค้าพาช่างมาดูรถเราได้เลยนะ
ใช่ แล้วที่สำคัญนะ เรามีใบรับประกันให้มีใบ certificate ให้ด้วย
มีการตรวจของขายดีของ
อ๋อ
Full Inspection
ค่ะ
แล้วก็วันทูคาด้วย
ใช่ค่ะ ก็ตรวจสอบอยู่ประมาณ 344 รายการ ก็เช็คหมดเลยเนาะค่าสีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องหัวนงหัวน็อต
ใช
ก็เช็คดูให้หมดเลย
่
แต่ว่าเพื่อความแบบสบายใจก็นำช่างมาเองได้เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในงานบรรยากาศต่างๆเนาะ
ค่ะ
หลักๆของงานนี้ก็คือจะเป็นเรทดอกเบี้ย 2.79 เนาะที่มีอยู่แล้วออกรถ0
ใช่ค่ะ
บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายถูกไหม
ใช่ ของเราก็แอบกระซิบเนาะโปรโมชั่นเดียวกับที่นี่
ใช่โปรโมชั่นเราตรงกันที่เดียวกันเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
หรือบางท่านอาจจะแบบอยากได้ 0% ปีแรกอะเรามีปะ
มี
โอ้ย เราก็ เหมือนกันเลยอะ
ใช่ค่ะปีแรกผ่อนไปเลยแบบไม่มีดอกเบี้ยนะคะ
ใช่ วันนี้อาจจะดูเงียบเหงาเพราะว่าเนื่องจากเป็นวันแรกของการเปิดงานเนาะงานนี้จะมีวันที่ 6 ถึง
เดี๋ยวตอนเย็นก็ไม่เงียบแล้ว
10 มี 5 วันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ภายในงานก็จะมีการออกรถลุ้นบัตรน้ำมันบาท
ถูกต้อง แล้วก็ยังมีของรางวัลอื่นๆอีก
ใช่
อ๋อ
บรรยากาศภายในงานเนาะ
ค่ะ
EP ต่อไปเราจะพาไปดูรถป้ายแดงว่าเขามีอะไรมาใหม่บ้าง มีรถอะไรใหม่บ้าง
ใช่
ไปรอดูกันค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับทางบริษัท J Motor Trade ด้วยนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้หน่อยดีกว่า
ใช่ ถ้าเกิดใครอยากได้รถหรือว่าอยากดูรถอะไรผ่อนเท่าไหร่ ไม่อยากโทร
ค่ะ
0611199789 โทรหาเราส่วนตัวได้
ได้เลยค่ะ
โทรสาย 0874836555 หรือ
น้องกวางค่ะ 0924294061 ค่ะ
เราไปรอดู EP ต่อไปนะคะ
ไป
บ๊ายบาย
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า 10 ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ AP บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ 30 ประมาณ 20 เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร 0611199789 หรือ Line @jmotor คุณภาพเกรด A เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ